สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาพูดถึงสเปคและความน่าใช้งานหลังจากที่พี่ไปสัมผัสกับเจ้าตัว HONOR 400 Lite กับการเปิดตัวมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจริง รอชมคลิปแกะกล่องในช่อง พีเพ ได้กับตัวนี้ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อมากับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงผมตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากตัวนี้หน้าจอให้มาสีสันดีมากกับหน้าจอ AMOLED สู้แสงคือ สามร้อยห้าสิบ นินให้มา แล้วก็พร้อมกับตัว fast charge ให้เรามา สามสิบห้า วัตต์ พร้อมกับแบต ห้าพันสองร้อยสามสิบ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก พี่สัมผัสตัวดีไซน์ รู้สึกว่าตัวดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริง กับความบางของตัวเครื่องให้มา เจ็ดจุดสองหก มิลลิเมตร พร้อมกับน้ำหนักให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถือว่าสเปคดีจริงก็ตัวนี้มีปุ่ม เอ ไอ ของตัวปุ่มกล้องด้วย ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงผมตัวนี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าผมมาดูว่าตัวนี้เป็นไงบ้างหลังจากพีไปสัมผัสมาบอกเลยว่าพี่ได้ทำการกดสั่งครับเพราะว่ามันดูน่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสเปคคือดีไซน์มีความสวยงามจริง ซึ่งพี่ชอบดีไซน์ในการออกแบบตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีไซน์อย่างสวยอ่ะกล้องหลังให้มาคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะจัดเต็มมากผมนี่ครับดูคือดีไซน์ว่ามีความสวยงามจริงครับซึ่งพี่รู้สึกว่าโมดูลกล้องตัวนี้เป็นดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับโห HONOR สองร้อย Lite ตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มจริงกับงบ เจ็ดพันเก้าร้อย ผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งพี่ชอบในการวางตำแหน่งของตัวโมดูลกล้องและการดีไซน์ของตัวนี้มากบอกเลยว่า work จริงครับมุมมองพี่นะดีไซน์สวยสเปคให้มาจัดเต็มมากกับแรม สิบสอง กิกบวกเพิ่มสองกิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่เห็นไหมว่าดีไซน์ของตัวเครื่องซึ่งพีชอบกับตัวหน้าจอตรงนี้มากพีใช้งานของตัว HONOR มาหน้าจอแบบนี้คือมันใช้งานดีจริงนะบอกเลยว่าใช้งานดีมากๆซึ่งพีก็ใช้งานมาหลายรุ่นแล้วกับหน้าจอแบบนี้บอกเลยว่าหน้าจอแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่พรีเมียมมากเพราะว่าพีทำการสัมผัสมาจริงๆผมจะบอกเลยว่า work จริงครับนี่อันนี้พีเห็นว่าหน้าจอคือพีใช้ HONOR นะครับบอกเลยว่า HONOR เป็นแบรนด์ที่ ROM ดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับนี่ คือพื้นฐานมาจากตัวหัวเว่ยนะครับงั้นบอกเลยว่าพื้นฐานของ ROM แต่ Honor จะมีดีกรีคือใช้ตัว Google ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้นะ พี่ชอบดีไซน์มากมีความสวยงามจริงผมกับความบางของตัวเครื่องนี้ เห็นว่าดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงนี่ คือบอกเลยว่ามุมมองพี่นะ ดีไซน์มันมันสวยอะ่ะมันสวยแบบตรงๆผมตัวดีไซน์นี่ครับเห็นไหมว่าพื้นผิวตัวนี้ผมเป็นแบบตัวที่เป็นตัวไมโครนาโนครับบอกเลยว่ามันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็เหมือนกับผ้ากำมะหยี่ให้เราเป็นมิตรกับผิวเรา ถือว่าด้านหลังมีความสวยงามจริงเก็บ detail ในการออกแบบบอกเลยว่า work จริงครับนี่โหมันดูน่าใช้งานจริงนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work จริงครับ นี่ครับพี่ชอบมากครับผมมีสีเขียวผมตัวนี้กับเป็นสีที่นี่ครับผมมีสองสีผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอสไลด์สีให้ดูนะครับว่ามีกี่สีผมนี่ครับมันจะมีอยู่สองสีนะครับนี่ครับผมเป็นสี grey นะครับซึ่งบอกเลยว่าพี่ชอบสีนี้ รู้สึกว่าสีเขียวมันมันดูแบบมันดูลูกเล่นมันดูความสวยงามดีผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มากมีสองสีให้เราเลือกนะผมตัวนี้คือสวยทั้งสองสีอ่ะเฮ้ยอันนี้จะเป็นคล้ายๆสีไทเทเนียมนะครับสับพีถือว่าสวยงามทั้งสองสีนะครับนี่แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาแทรกกับตัวนี้ได้อย่างเยอะจริงครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับนี่ ซึ่ง เอ ไอ ดีมากคือตัว Honor เนี่ย เอ ไอ ผมเก่งอยู่แล้วแหละในการลบวัตถุในการจับโฟกัสของรูปภาพบอกเลยว่าจัดเต็มมากผมตัวนี้ครับว่าในการผมใช้งานตัวนี้สามารถแตะครั้งแรกเพื่อเปิดกล้องแล้วก็แตะอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพเพราะมีปุ่มในการเข้ากล้องซึ่งมี เอ ไอ เข้ามาแทรกแล้วก็กดค้างเพื่อบันทึกวิดีโอซึ่งพีไปสัมผัสตัวจริงมาบอกเลยว่าสัมผัสดีมากคืออารมณ์เหมือนกับตัวค่ายของตัว Apple น่ะที่มีปุ่มตัว Camera Control ตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มมากครับอันนี้ขอชื่นชมครับนี่ครับผมแล้วก็สามารถถ่ายภาพใต้น้ำด้วยปุ่มกดได้นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงที่พีใช้งานมาคือมีตัวที่เป็น Advanced เอ ไอ ด้วยผมตัวนี้สามารถทำการใช้งานแม้เราใส่ถุงมือก็กดได้ผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับนี่ ดีไซน์มีความบางแล้วก็ถ่ายภาพด้วยมือเดียวจึงเป็นเรื่องง่ายผมตัวนี้ซึ่งเอาตรงนะตัว Honor ทำออกมา perfect มากกับตัวนี้ซึ่งกล้องหลังบอกเลยว่าจัดเต็มมากกับกล้องหลังผมตัวนี้หนึ่งร้อยแปดล้านสามารถซูมได้สามเท่าโดยที่ไม่เสียความคมชัดให้เรามาเซ็นเซอร์ใหญ่จริงนะผมตัวนี้นะผมนี่ครับบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มพร้อมกับกล้องหน้าให้มาตัวนี้สิบหกล้านพิกเซลแล้วก็มีไฟส่องหน้าสำหรับการเซลฟี่ด้วยโหให้เรามาจัดเต็มจริงอ่ะ โหดีไซน์อย่างสวย <laughs> ชอบดีไซน์มากเลยอ่ะผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมคือตัวช็อตของรูปภาพในการถ่ายรูปบอกเลยว่า Honor ทำออกมา perfect จริงครับนี่ อันนี้ผมซึ่งใครเคยใช้ตัว Honor มารู้สึกว่าตัวนี้จะมีการใช้ตัว White Photo สาม วินะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีตัวนี่ครับผมมี Eraser หรือว่าการใช้ตัว Advanced เอ ไอ ในการลบวัตถุที่เราต้องการ ซึ่งบอกเลยว่า P สัมผัสกับตัวที่เป็น เอ ไอ ตัวนี้มาไปสัมผัสมาแล้วแหละบอกเลยว่า เอ ไอ ทำออกมาได้อย่าง perfect มากผมนี้ แล้วก็มีการปรับสัดส่วนของการจัดองค์ประกอบ โดยการแปลภาพถ่ายให้เป็นงานศิลปะโดยการใช้ เอ ไอ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับโหทำออกมา perfect มาก และผมชอบมากกับตัวหน้าจอให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง กับความสว่างของหน้าจอถือว่าสีสันดีมาก สามพันห้าร้อย นิน กับอัตรา refresh ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว กับอัตราส่วนของหน้าจอคือ เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองรับค่าสี ดี พี ไอ พี สาม ให้เรามา ถือว่าจัดเต็มมาก โห พิกเซลของหน้าจอให้มา สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ เลยอ่ะ ถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่สีสันดีมากผมนี้ แล้วก็มีเกราะป้องกันเพื่อป้องกันผมดวงตาเราเมื่อเราการใช้งานผ่านการสอบจาก ที ยู วี คือเยอะแยะมากมายผมนี้เห็นไหมว่าคือมันสุดจริง สามารถใช้งานที่มืดก็ถือว่าโอเคมาก มุมมองพี่นะ ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับผมตัวนี้นะ นี่ แล้วก็สามารถกันฝุ่นกันน้ำผ่าน เอส จี เอส ผมได้ด้วยนะผมตัวนี้คือห้าดาวนะ ตก หนึ่งจุดแปด เมตรอะบอกเลยว่า โอ้โห จัดเต็มจริงกันน้ำ ไอ พี หกห้า นะครับ นี่ ความจุก็ให้มา สองห้าหก ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ นี่พลังงานก็ถือว่าแบตครับ หนึ่ง วันเพียงพอแน่นอนตัวนี้กับตัวซอฟต์แวร์โดยใช้ตัว Magic โอ เอส เก้าจุดศูนย์ หรือว่าตัว Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ตัวนี้มีตัว Advanced ตัวการแปลภาษาให้เราด้วย ถือว่าบอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่บอกเลยว่าเป็นมือถือที่เอามุมมองพี่นะ ดูน่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า ผมให้มาคือจัดเต็มจริงนี่ ซึ่งบอกเลยว่า ซี พี ยู นี้พีเคยสัมผัสมาแล้ว ในการเล่นเกมบอกเลยว่าปรับสูงสุดสบายหายห่วงกับตัว MediaTek ผม Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง พร้อมกับแรม สิบสอง กิกบวกเป็นสองกิกก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมนี้ ซี พี ยู ดี แรมให้มาเยอะ กล้องหลังให้มาถือว่าเพียงพอมากตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ นี่สามารถถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมจับตัววิดีโอนะครับ คือบอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังสปีน Honor ทำออกมาได้อย่าง perfect อยู่แล้วผมตัวนี้นะครับ แบตก็อึดนะครับผมตัวนี้แบตเป็นตัวที่ใช้งานนี่ครับผม สามสิบห้า วัตต์ เป็น Honor Super Charge นะครับ นี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ support ขึ้น ห้าจี สี่จี สามจี สองจี ผมแล้วก็สามารถใส่ สอง ซิมผมตัวนี้ให้เราถือว่าจัดเต็มจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริงนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ ก็ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับมุมมองพีนะสับพีตัวนี้ถือว่าน่าใช้งานมาก แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้เราครบนะครับผมตัวนี้ครับ มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับระยะใกล้ มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับแสงรอบข้าง แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือมาให้เราให้เราเรียบร้อย ถือว่าจัดเต็มมากอุปกรณ์ในกล่องผมก็จะมีหัวชาร์จสายชาร์จ แล้วก็มีตัวที่เป็นเคส แล้วก็ฟิล์มติดมาจากหน้าจอให้เราเลย ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคมุมมองพีนะ Honor ทำออกมาได้อย่าง perfect มากกับเจ้าตัว HONOR 400 Lite ตัวนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ รอชมคลิปแกะกล่องในช่อง พี พี ได้กับเจ้าตัว Honor Lite แนะนำว่าให้กดสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้พี่ไปสัมผัสมากับงบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่สั่งซื้อมาจากออนไลน์ คือตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ